โอ้ยคนเยอะว่ะ ขออนุญาตคุยกับสาวหน่อย
ทำงานพี่ชาย
ทำฟาร์มไง
ใช่
สวัสดีนะครับ
นี่นะ
ว้าวแฟชั่นสวยจังเลยนะครับ
โอ๊ยอย่าควักมีดได้ไหมหนูกลัวหนูกลัวสิ่งมีคมหนูกลัว
กดผิดครับผมชื่ออะไรครับ
ไม่บอกค่ะลองทายสิคะ
ชื่อขี้
โอ้ยปวดหัวเลย
บัวดูไว้เย้ยงา
ไปครับ
นี่ไหม
อ่ะ ผม
หัวผมเหมือนขี้ไหม
เหมือน
เหมือนมากไหม
พี่ชื่อขี้ใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับผมชื่อขี้ อยากเรียกขี้อะไรเรียกได้หมดเลยแต่ต้องมีคำว่าขี้
ที่ คุณป้าพี่เขา
อ่านคุยกับใคร
หนูไม่รู้เขามาท้าเขาบอกเขาชื่อขี้
ดีนะผม
ชื่อขี้เหรอครับ
ชื่อขี้ครับ ใช่ครับ
เขาชื่อขี้
ป้าชื่ออะไรครับ
ชื่อคู่
ฮะ ชื่อคู่เหรอ คู่อะไรครับ เป็นตำรวจเหรอครับ
คู่ครับ ใช่ครับ
ไม่ใช่ค่ะป้าหนูไม่ได้เป็นผู้ตำรวจป้าหนูเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
นี่ไงข้างซ้ายก็บอกอยู่ว่าโพลิส
ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ค่ะโพลิสมันมาย่อมาจากผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
โพลิสย่อมาจากตำรวจ
โพลิสย่อมาจากผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
ตำรวจ
โอ้ย มาพี่ไม่ฟังหนูอ่ะ
ตำรวจ มัน
หนูเรียนมาแบบ
ทำไมไม่ฟังอ่ะ
ไม
นี้โรงเรียนอ่นุบาลหมีน้อยหนูสอนมาอย่างนี้
ย่อมาจากตำรวจ search ใน Google หรือ search อะไรมันก็คือ police ก็แปลว่าตำรวจนะ
โรงเรียนอนุบาลหมีน้อยหนูสอนมาแบบนี้อ่ะ
โรงเรียนพี่อนุบาลขี้เปียกสอนมาแบบนี้
สีแหละ
พี่ อ่ะ
เฮ้ย
ป้าไม่ไหวไม่ไหวไม่
อะไรอะ ไม่ไหวไม่ไหวเหรอ
กาแฟไม่ยิ้ม
คนขายกาแฟนี่มันแบบแต่งตัวนะ
เอา L สอง
ว่าอะไรไหมครับ
M สองครับ
กระเป๋าเลยครับ
กระเป๋า149
เอ้ยพี่สาวคนขายกาแฟครับผมเอาไฟมาก่อเองได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ครับ
โอเคครับ
ระวังไฟไหม้นะครับ
เอาอะไรครับ
เป๋า 382ครับ 7,000ครับ
จะอ่านแขนนะจะอ่านแขนนะมึงอย่าคิดกันนะกูจะอ่านแขนนะคนดู ไอ้ตรงแขนของกาแฟมันอ่านว่าอะไรล่ะครับ
เหม็นขี้อ่ะ
เอ้า
อ่า
พี่ขี้
ไม่รู้เหมือนกันครับไม่ได้อ่าน
เหม็นนะพี่ทำมาทำไมมันเหม็นในร้านกาแฟ
มันเห็นไหมครับ
อ่ะร้านกาแฟสกปรก
เอ้า ไงเป็นบูลลี่คนไม่ดีนะรู้เปล่า
ไม่ได้บูลลี่แต่มันเหม็นพี่ไปอาบน้ำหน่อยไหม
มันไม่เหม็นอ่ะพี่เดี๋ยวพี่ไปอาบน้ำขอสบู่ก้อนหนึ่งสิ
หนูก็ไม่มีเหมือนกันหนูเพิ่งบริจาคเอาไปหมดเมื่อกี้เนี้ย
เอ้าไงเป็นงั้นนะ
ไหนเป็นไงนี่ไงพี่ก็ขอซื้อจากพี่ร้านขายกาแฟขอซื้อสบู่หนึ่งกล่อง
ไหนพี่ไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวพี่มา
เชฟ
แล้วห้องน้ำอยู่ไหนอะ หนูอาบน้ำให้พี่ได้ไหม
ไม่ได้ อาบน้ำไม่เป็นเพราะหนูก็ไม่อาบมาเป็นเดือน
พี่อาบน้ำไม่เป็นพี่เป็นขี้เพราะว่าพี่ไม่เคยทำความสะอาดตัวเองนะ
หนูก็อาบน้ำไม่เป็นหนูก็อาบไม่เป็นหนูก็อาบไม่เป็น
พี่ทำความสะอาดตัวเองไม่เป็นอ่ะหนูต้องเรียกแบบพวกรถดูดซ่วมมาดูดพี่อ่ะ
หนูก็อาบไม่เป็นเหมือนกัน หนูก็เลี้ยงไม่เป็นเหมือนกันอะ
มันจะไม่เป็นอ่ะ
หนูไม่มีโทรศัพท์หนูไม่มีตังค์หนูไม่มีอะไรเลย
พี่มีโทรศัพท์พี่มีเบียร์ พี่มีตังค์ พี่ไม่ได้มาเล่นนานอ่ะ
สภาพเองมีตังค์ด้วยเหรอ
ของพี่มันอะไรนะ
เปล่า
มีคนไม่รู้ว่าดูดิคือมันมีมาเองเนี่ยมันเจอมาขโมยมา
ผี
จริง
โจร อ้าวเป็นโจรเหรอ
เนี่ย ไม่ได้โจรนี่มีอีก
ทำไมต้องอวดอ่ะ
จุดบ้าจับเลยเขาขโมยมาเมื่อกี้ของสารภาพเองกับปาก
นี่ นี่มีอีกไปหยิบจากตำรวจมาเมื่อก่อนผมเป็นตำรวจนี่
จับเลยจับเลย
มันมีอีก
ไปปล้นมาเหรอ
ใช่ปล้นมานี่มี
เห็นไหม
อะ
พยานหลักฐานผมยิ้มเป็นพยานเขาบอกเขาไปปล้นมาเขาขโมยมา
ปล้นใครอีก
ไปสอนอ
เอา
ทำคดี
ทำคดีอะไรอ่ะผมยังไม่ได้ปล้นเลย
เมื่อกี้พี่สารภาพมาแล้วเมื่อกี้เนี้ย
อ้าวยิ้ม
ผมปล้นมาแต่คือผมปล้นมามันไม่โดนจับคือผมหลุดพ้นคดีแล้วคือผมปล้นตอนเมื่อ
เห็นไหมพี่สารภาพมาแล้วพี่ปล้นมาแล้ว เกี่ยวแต่พี่สารภาพไงพี่พยานไม่
ไม่ใช่คือผมปล้นเมื่ออายุ5 ขวบ
คดีมันมีอายุความเนี่ย 10 ปี
ขออนุญาตค้นตัวครับ
ไม่ใช่คือผมปล้นเมื่อตอน5ขวบ
อ้าวมีถุงศพ
แล้วนี่มันตอนไหนแล้ว
นั่นถุงศพก็มีพี่พยายามจะอุ้มอำพรางใช่ไหม
อุ้ยมีอุ้ย มีเกรด 500,000 มันเอาไปขายได้ต้องขายหน้าเวที
เอาเกรดไปขายทำอะไรอ่ะ
เขาไม่ใช้แล้วเขาให้ขายใช่
ใช่เหรอผมยังมีรถที่เขาเป็นไอ้นั่นอยู่เลยอ่ะ ไอ้รถ
ถ้าไม่ขายก็มันถ้ายิ่งขายช้ามันจะยิ่งถูกลงถูกลงเรื่อยๆถ้าไม่ขาย
ใช่เหรอเกรดขายแล้วเดี๋ยวนี้เกรดขายได้เหรอ
ใช่เขาไม่ใช้เกรดขึ้นมา
นานแล้วค่ะ
อ้าว
แล้ว
กำเลยอย่างงี้ไม่รู้เลย
คุณบ้าเราพาพี่เขาไปขายแล้วไปเราไปหักเปอร์เซ็นต์กันปะ
ตอนนี้น่าจะได้แค่ 3 ล้านแล้วมั้ง ใช่ขายปุ๊บแทงปล้นเลย
ขายมันอ๋อเดี๋ยวนี้คือเกรดไม่ใช้เลย
ใช่
แล้วเขาเกรดขายได้แสนแสนละเท่าไหร่ครับเกรด
ได้มันอันนี้น่าจะได้แค่ประมาณ3 ล้านมั้ง
3 ล้าน
อืม
โอ้
ถ้ามาไวกว่านี้มันได้5-6 ล้านแล้ว
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็มาขายช้าไงมันก็ลดลงเรื่อย
อ้าวเขาโอ้ แล้วอย่างนี้ผมดองไว้ได้ไหม
ๆแต่ว่ามีถุงศพ
น้ำหน้า
หรือว่าดองไม่ได้หรือว่าคนไปขาย
นะ ก็ถูก
ยิ่งดองก็ยิ่งลดค่ะ
ต้องขายเลยก็บอกว่ายิ่งช้ามันยิ่งถูก
ขายกับนายกหรือขายกับอะไร
ขายหน้าเวทีที่นายกเคยยืนเมื่อก่อนอ่ะ
ก็คือเดินไปขายเลยใช่ไหม
ใช่เดินไปตรงกลางๆเวทีอ่ะ
พาไปขายหน่อยได้ไหมครับผมให้ ค่าเสียเวลา
เท่าไหร่ครับ
คนละแสน
งานเดินเงินมางานเดิน
ก็มันปลดโดนล็อกมืออยู่มันต้องขายก่อนผมไม่มีตังค์อ่ะผมต้องขายก่อน
มีรถสี่ไหม
รอครับ
มีรถสี่ไหม
ต้นคะพี่เจ้าของ
อืม
ว่าไงคะพี่
ไม่รู้เหมือนกันครับจำไม่ได้
ไม่ตี
แป๊บหนึ่งนะ
รถสี่มีครับแต่มันช้าเดี๋ยวผมเบิกให้ดู <laughs> มันจะล่อตังกู นี่เลยกูพาไปเลยสองคนนี้ กูมีด้วยรถสี่อ่ะเจอกูหน่อย คันไหนวะ เจอรถสี่กูหน่อยมา เฮียเจอรถสี่กู ผมไม่มีน้ำมัน รถสี่ที่ไปไม่ถึงไม่มีน้ำมัน โอ้ ช่างมันเถอะครับ
ขอโทษครับ
รถสี่น้ำมันหมด
ไหนอ่ะ
น้ำมันหมด
ไหนอ่ะ
นู่นคันสีฟ้าครับ
ไม่มีน้ำมันอ่ะ
ใช่น้ำมันหมดอ่ะ
มี
ยืมไปเติม
เจิมหน่อยเจิมหน่อย
ไหนอ่ะ
คันนี้ เฮียให้ตังค์มันหน่อย ไม่ใช่ครับชื่อนี่ <laughs> ชื่อนี่จ้า ชื่อนี่จ้าจีจ้าจีจ้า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 
เอาหน้าหนาว
โอเคไปอยู่ตรงไหนขับให้หน่อยได้ไหม
หน้าหนาว หนาวหนาว เดี๋ยวยิ้มพาสินั้นนะพร้อมหรือยังแล้วเข็มขัดด้วยนะคะ
รถช้านะ
นี่รถหรือเต่านะเนี่ย
<laughs> เอารถสี่เมื่อก่อนอ่ะเขานิยม
ไป
โอ้
รู้หรือเปล่า
มันจะขับถึงไหมเนี่ย
ถึงเดี๋ยวก็ถึงเนี่ยไม่ต้องรีบ
โอ้ เต่ากัดยางหมดละ
เอา อย่าบูบี้ดิอย่าบูบี้
ไม่ได้บูบีโอ้บูบีก็ไม่มี
<laughs>
ไอ้ยิ้มเครียดไอ้ยิ้มเครียด
เออโดนบัฟมีแต่ดูไม่ค่อยโดนบัฟเลยครับตั้งแต่ผมเล่นมาผมยังไม่โดนบัฟเลยนะเอาจริงๆมันไม่ได้โกหกนะ มันไม่ได้บัฟชื่อผมอะเดี๋ยวมันไม่ได้เรียกชื่อเดี๋ยวมันไม่รู้ชื่อไงเวลาคนเราบัฟกันเราไม่ได้รู้ชื่อกันทุกคนอยู่แล้วไอ้กากไอ้ขยะมันก็ประมาณนี้อยู่แล้วถูกปะล่ะ นี่ผมมีเบียร์ให้พวกคุณด้วยอ่ะ ใจดีเบียร์แพงด้วยอ่ะ นี่ครับแบ่งกันนี่
โอ้ ให้เบียร์เด็กไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ
เอา แต่การกินเบียร์มันทำให้เด็กอยู่ได้นานนะ ถูกไหมล่ะ
แต่เด็กไม่ควรกินเบียร์หรือเปล่า
แล้วเด็กกินอะไร
นม
โอ้เหี้ยใช้เล่นๆนะคุณจะเฮ้ยเฮียบ้าน LK เรา น้ำบูด ถ้ามันนับตำรวจหรือเปล่าไหนนำมาจอย
น้ำบูหรือเปล่าบูหรือเปล่า
ตรงไหนนะ
ลงน้ำลง ตรงนี้นะขายเลยนะ
กดไม่ติดอ่ะ อ๋อ
จูเตรียมปล้นเลยเตรียมแทงปล้นเลยเราอ่ะ
โอ้ได้ 4M
ประจูไป
ต้องขายเลยใช่ไหมมันไม่ใช้จริงๆอะใช่ไหม
ไม่ใช้แล้วเขาขาย
ไม่ใช้
โอ้
ไปประจูเดี๋ยว
กันหมดอะ
โหขายเลย
จู
โอ้
ความได้
ว้า
คะ จูมีที่ชุบไหมเนี่ย
อย่าปล้นกันทำไม อย่าปล้นผมเลย 4M เลยเหรอ
บอกแล้วอย่าไว้ใจคนแปลกหน้าใช่ปะยิ้ม
จริงครับจริง
ไม่เป็นยายไม่เป็นยายอ่ะเอาเงินไปครับมาคนละแสน
เป็นบทเรียนนะคะ
ยิ้มได้เงินไหมน่ะ
เร็วเดี๋ยวไปธนาคารโอ้ค่ะ 10 ล้านใช่ไหมคะ โอ้ขอบคุณค่ะ
คนละแสนถ้าผมไปเก็บเงินหน่อย
ได้ค่ะ
อุ้ยไม่เป็นไรครับมา จริงๆผมอยากให้คนละล้านนะ แต่ว่าคนละแสนก่อน
มันมีออกขับดีจ้า
วันนี้รวย
เสียเหลี่ยมเด็กอะไรผมก็หลอกเขาไม่งั้นแหละแม่งเจอผมใส่ชุดแก๊งมาผมเอาเอแซมาตีเลย
รวยเรารวยคุณบ้า เราไปเป็นหนุ่มดีกว่า
อืม
เดี๋ยวชวนวิลลี่มา2 คนอะ
อยากโดนหลอกเงิน
ยังได้ อะไรนะฮะ
อยากโดนหลอก
ฮะใครจะหลอก
ผู้ชาย
แล้วไปอยากโดนผู้ชายหลอกทำไมครับ อยากโดนหลอกอยากโดนผู้ชายหลอกทำไม
อยากโดนหลอกครับอยากอกหัก
แล้วอยากหักทำไมมันดีหรอเฮ้ยแล้วกูมาเสียงหล่อทำไมอะ
ดีครับ
โอเคครับผิดเสียงขอโทษทีเมื่อกี้
นะ
ต่อครับ เขายังเห็นฮิตโป๊กเกอร์อยู่ไหม
ไงมีตังค์เล่นโอะไม่รู้ว่าน่าจะมีตังค์เล่นนะ
นี่เลย
เต็มคนเต็มเลยนั่นน่ะ
ขอแบบ all in อะ
อ๋อเรามาส่งกาลาดกลางก่อน
ที่ไหนบอกจะไปเก็บตังค์
ได้เลยไป จะไป all in ซะหน่อย4 ล้านลงไม้เดียวใครได้โชคดี
รถมันจะพังหรือเปล่า
อื่นกาไม่เหี้ยแล้ว เปิด JKEP 1ได้เลยมา มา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  มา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  มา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  เอง เอาแล้วคุณไปยิงเขาทำไมครับน่าขอโทษครับ
อุ้ย
มาเลยทุกคนนะ
ขอโทษครับโอเค ผมไม่ได้ยิงนะผมขอโทษครับขอโทษครับ เขาไม่กล้าเขาไม่กล้าเขากล้าที่ไหนล่ะ เอาตี ตีว่าดีตี ตีว่าดีไว้ตีตีตีดีครับตีตีว่าดีครับผม เราคนกันเองจำได้ไหม ตี ตีว่าดีครับ
มานี่เร็ว
ครับไปไหน
ไปทวงกุ้งเผาให้หน่อย
กุ้งเผาคืออะไรอ่ะ คุณผมอยากกินอาหารนะครับ
วันนี้เขามีกุ้งเผาแล้ว
กินตรงไหนซื้อตรงไหน
ไม่มียังไม่มีคนขายกินมาม่าไปก่อน
ได้เย้ ดีนะกล้าม เนี่ยจุดขายอ่ะคือนี่ต้มมาม่า จุดของเขานี่จุดต้มมาม่า ดีเต่าต้องไป airdrop 1 ทุ่ม จุดเขาจุดต้มมาม่า โอ้ยมีเนื้อนี่หว่า
ทุกคนว่าคุณลุงค่ะ เพราะว่าหนูไม่มีพี่เพราะว่าพ่อแม่หนูมีพี่น้องแค่ไม่กี่คนค่ะจะให้หนูเรียกพี่ได้ยังไงคะ
สองสี่ป้า เรียกสุดหล่อสิ
แต่กว่าก็เรียกลุงใช่ไหมยิ้ม
ถูกแกแต่ว่าที่ลุงพ่อแม่หนูมีพี่น้องแค่นั้น
เรียกสุดหล่อสิเรียกสุดหล่อสิ
ไม่ได้ค่ะ
ยิ้มเร็วกุ้งเผา
เดี๋ยวมาคืนนะครับหลังไอ้ดอก
แหมคุณป้าหนูให้มา
ดูดิเหลี่ยม
อันนี้แม่แน่ดรอปอะไรอ่ะ
อันดับน่าจะแก๊ง
สีดำมันประชาชนนะเปล่า
แก๊งนี่คือทุกแก๊งไปเล่นได้หมดเหรอ
ไม่รู้อะ
เอ้า แล้วเปิดดูทำไม
ดาบบอกสี่ยึดเบส ปืนบอกห้าไม้บอกห้า ของเยอะจัง
เคยเล่นนานแล้วไงครับ
พี่ขี้ทำไมพี่ขี้ไม่ไปโป๊กเกอร์ออิน
ชื่อเขาชื่ออะไรนะยิ้ม
พี่เขาบอกใครเรียกพี่ขี้พี่ขี้
ไม่เอา เดี๋ยวไว้เข้ามารอบหน้าเอาเงินมาแจกคนอื่นดีกว่า
ขี้ไง
อีคี
ใช่ครับชื่อขี้
ขี้ เขาบอกพี่ชี่เขาบอกว่าเขาไม่อาบน้ำมาชาติเสร็จแล้วชุนบ้า
อาบแล้วอาบแล้วน้ำอาบแล้วน้ำ
เนี่ยพี่บอกพี่ไม่ได้อาบ
ตัวหอมตัวหอมเชียว
แลเหม็นนะ
หอมปูเยย
ดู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 หวานเหม็นเหม็นเหม็น
เหม็นตู่เหรอ จริง
อี
เหม็นสุดๆฉันบ้าไปยืนไกลได้ยังไงอ่ะจริง
จนป้ายืนอยู่ตรงนี้คือรู้สึก อากาศไม่ค่อยดีอ่ะ
เหม็นตรงไหนออกจะหอมตอนนั่งรถกันก็ไม่เห็นมีกลิ่นเลยเห็นไหมแม่ก็พูดแล้วบนรถอ่ะ
เพราะว่าเปิดพัดลมเอ้ยเปิดหน้าต่าง
เออ
หน้าต่างลมมันพัดค่ะนี่แบบ
ตรงนี้ก็อยู่ที่อื่นไม่ได้กลิ่น แล้วตำรวจไม่ไล่เคสเหรอ
ไหนเคสอ่ะ
อ้าวเห็นเขาโดนจับ
มีคนไล่แล้ว
อู้งานนะเราเนี่ย รู้ไหมผมมาปลอมตัวมานะจริงๆแล้วผมพันตำรวจโท ขี้เปียก ฉายาผมอะที่เขาเรียกกันอะ
คุณป้าหนูหมื่นตำรวจเอกอ่ะ
ใช่ค่ะอันนั้นแค่พันอันนี้หมื่น
คนลุงผมแสนน่ะแสนตำรวจแสนตำรวจจัตวา
คุณป้าเท่าไหร่ยิ้มพูดไป
ป้า ตำรวจเออสามัญค่ะ บ้านหนูเป็นล้านล้านตำรวจเลยนะ
ล้านล้านเลยเหรอ
เป็นล้านเลยค่ะ
เป็นล้านเลยเหรอ
ล้านเลยค่ะพี่
<laughs>
<laughs>
เอ้าขำไม่เต็มใจนะน่ะ ไม่ดีนะขำอย่างนั้นน่ะ ขำแบบไม่เต็มใจอ่ะ
แต่หนูโพสต์ทวิตให้ตามหาคนเลี้ยงชุนป้าค่ะ
หาคนเลี้ยงจนป้าค่ะจนป้า
ใกล้ๆหน่อยได้ไหมอ่ะ
มี4 ล้านกว่าบาทครับ ต่อใจไงคุณป้าจ๋อ
ป้าเลี้ยงจนป้าครับ ไหนอ่ะใครเลี้ยง หาคนเลี้ยงจนป้า
มี4 ล้านครับ
คนที่เลื้อนขนาดนี้เป็นของคุณแล้วนะ
เป็นของคุณแล้วนะ เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับไว้เจอกันนะ
ไปไหนครับเนี่ย
เจอกันค่ะพี่ชี่
ไป
ไปไหนครับเนี่ย
ไปใช้ชีวิต
ใช้ชีวิตที่ไหนครับเนี่ย
ใช้ทำไมคะ
แล้วตอนนี้ตายอยู่เหรอครับ
ใช้ชีวิตคนยาว ตอนนี้ไม่ได้ตายครับ ไปใช้ชีวิต
อันนี้ไม่ได้ใช้ชีวิตเหรอครับ
สนใจไปด้วยกันไหม
ใช้ชีวิตที่ไหนครับ
อยู่ที่ไหนอะครับ
ใช้ชีวิตที่ไหนครับ
แล้วอยู่แถวไหนล่ะ
ฮะ
หนูไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้นค่ะคุยเลยคุยเลย
อ๋อผมไปอีกที่หนึ่งครับ ไปเล่น ในดอกนะ
อ๋อ โอเคครับเจอกันครับ
เจอกันครับ <laughs> ผมอยากเล่นนะครับอย่าคิดจริง
ฮะ
<laughs> อย่าคิดมากครับเราเล่นครับเราเล่น
เรื่องไหน
เรื่องไหนไม่รู้ครับบ๊ายบายครับ
ครับเจอกันครับ
<laughs> อ้าวเราจะปอง